ทุกคนค่ะมื้อนี้สิมาปลูกดอกเบญจมาศ เดี๋ยวสิมาเคลียร์แปลงก่อนเด้อค่ะ นี่เราปลูกผักชีไว้ก็บ่เห็นดอกผักชีนะ บางทีนะมันบ่งามเด้อค่ะก็เลยสิเคลียร์ออกกับสามารถกินได้อยู่ดอกบางทีละ ขี้ลายแห้งอันที่ปลูกใหม่นี่ไข่แน่เด้อค่ะบ่ค่อยมีหญ้าปานใด อันนี้น่ะหญ้าหลายแห้ง ก็เลยว่าสิเอาเคลียร์ตรงนี้ดีกว่าเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวสิปลูกดอกไม้แทนเด้อค่ะ ก็บ่ทันได้รู้เด้อค่ะว่าต้นเพิ่นน่ะใหญ่ส่ำใดเห็นตั้งแต่ในรูปเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ เฮาเห็นดอกบ่ เป็นดอกไม้เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะเบญจมาศเนาะ ลองเบิ่ง อันใดที่เฮาบ่เคยปลูกเฮาก็ ทดลองไปค่ะ เพื่อความงาม <laughs> เพื่อความสวยงาม ปลูกแต่แนวกินหลายเนาะปลูก อันที่มันจรรโลงใจนำก็ได้เนาะค่ะเนาะอันที่เป็นดอกไม้เฮาก็สามารถปลูกได้คือกันลองเบิ่ง ผักชีบ่งามแฮง เอาดินเก่านี่เด้อค่ะทุกคนค่ะมันสิงามบ่ดุปลูกผักชียังมีแต่หญ้าเลย ตอนนั้นเพิ่นโดนฝนแล้วค่ะก็เลย บ่โอเคเดี๋ยวสิพรวนดินก่อน เคลียร์แปลง เคลียร์แปลงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะดินก็สิบ่งามปานใดเฮาก็เดี๋ยว ปลูกไปก็จั่งบำรุงอีกเทื่อนึงเลยค่ะทุกคนค่ะ รอลุ้นเบิ่ง หลายคือกันเด้นี่หลายต้นอยู่เด้นี่ ปลูกเห็นว่าแนมเบิ่งคือจั่งน้อยๆ อย่างเราบ่รู้นะว่าต้นใหญ่ส่ำใดเราต้องปลูกห่างส่ำใด <laughs> เป็นการเรียนรู้ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราว่าน่าจะบ่ต้นใหญ่ปานใด เอาประมาณนี้แล้วเนาะ อ๋อลืมเอาหญ้ามาคลุมก่อนที่จริงต้องเอาหญ้าคลุมก่อนเด้อขอโทษค่ะมันสิง่ายถ้าเรามาคลุมทีหลังนี่มัน คลุมยากเนาะ ปลูกแล้วก็รดน้ำอุ้ยใบเพิ่นว่ามันคือจั่ง ผักชีเลย เพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวสิหากระถางใส่น้ำเด้อค่ะทุกคนค่ะ หากระถางใส่แบบว่า ปลูกไว้น้ำเนาะปลูกใส่กระถางไว้น้ำ เบิ่งดูลองเบิ่งปลูกใส่กระถางเบิ่งเนาะ ก็เสียดายอยู่เด้อกระถางเอาไว้สิปลูกผัก เอาปลูกดอกไม้นำก็ได้ ได้แค่4ต้นเอง <laughs> ทุกคนคะกระถางนี่เดี๋ยวเราสิไปปลูกไว้เทิงแปลงเทิงนำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปหาเอาเศษหญ้ามาใส่ด้วยค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเวลาเราเอามาใส่ทีหลังมันจะคลุมต้นไม้ไปมันบ่โอเคเนาะถ้าเฮาบ่เฮามาวางไว้ก่อนนี่เวลาเราปลูกลงไปนี่มันก็สิง่ายกว่า เราลืมเมื่อกี้นี่ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเอาใบไม้เอาเศษหยังมาใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราคลุมเพื่อว่า คุมความชื้นนะคะทุกคนค่ะ คุมความชื้นให้หน้าดินแบบว่าชุ่มชื้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเปิดว่าเราบ่คุมก็เพิ่นจะโล่งเกินไป เวลารดน้ำหรือหยังดินมันก็สิระเหยออกไปเร็วเกินไป ต้นไม้เฮามันก็อาจสิบ่งามเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็รดน้ำแล้วเพิ่นก็คุมความชื้นให้เราได้ในระดับหนึ่งเด้อค่ะ หญ้าก็หลายหลายคราวเดียวนึงเต็มไปเบิดเลย รกเร็วขนาดเลยเด้อค่ะ รกหลายก็มันเป็นหม่องสะสมอันนั้นเนาะ พวกศัตรูพืช ถ้าเราเฮ็ดให้โล่งได้อาจจะดีเด้อค่ะ อุ้ยหลุดไปแล้ว เดี๋ยวจะไปปลูกเพิ่มนะคะทุกคนค่ะ เหลือหลายอยู่เด้นี่ ติดตามชมไปนำกันเด้อว่าเพิ่นสิได้เห็นดอกบ่ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย